I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
เอาละครับขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเพิ่งกลับจากโรงเรียนมานะเปียกฝนมาเลยเพื่อจะมาแจก ID ให้คนดูนะครับผม ส่วน ID ที่ผมจะแจกผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ เป็นยังไงครับโหดเปล่า ID มันก็ถือว่าโหดมากเลยนะครับเหรียญพร้อมเล่นเลยนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะถ้าเกิดถึง20ไลค์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าๆผมแจกอีก20ไลค์นะคนดู เดี๋ยวฉลอง100 sub เดี๋ยวก็มีน่าจะแจกอีกนะ เดี๋ยวผมจะแจกรหัสโดยการที่ผมจะปิดตัวเลขสุดท้ายไว้นะครับเป็นตัวเลขที่ง่ายๆไปเดากันได้เลยง่ายๆเลย ผมจะแจกเลยนะครับผม3 2 1เป็นไงครับกดทันหรือเปล่าครับใครกดทันใครได้ก็บอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย